พยากรณ์ดวงชะตา 12 ราศี ประจำเดือนธันวาคม 2568 ราศีเมถุน 21 พฤษภาคม ถึง 20 มิถุนายน การงาน ธีมหลักคือความชัดเจนในความสัมพันธ์ และการเปลี่ยนแปลงเชิงลึก จันทร์เต็มดวง 4 ธันวาคม เกิดขึ้นในราศีของท่านโดยตรง ภพที่ 1 จะทำให้บล็อกทางจิตหรือ mental blocks สลายไป นำมาซึ่งความชัดเจนในทิศทางอาชีพ การเจรจาต่อรองหรือโครงการด้านการสื่อสาร จะถึงจุดสูงสุด การงานจะเริ่มมั่นคงขึ้นในช่วงปลายปี และอาจมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับโครงสร้างองค์กร แม้จะเหนื่อยและมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น แต่ผลลัพธ์จะดีขึ้นมาก การเงิน นี่คือเดือนที่สำคัญมากด้านการเงิน พลังงานจากราศีมังกร กระตุ้นภพที่ 8 การเงินร่วมของท่านอย่างหนักหน่วง นี่คือเวลาจัดการหนี้สิน มรดก ภาษี หรือการลงทุนร่วม ดาวอังคาร 15 ธันวาคม จะช่วยให้ท่านมีพลังในการจัดการทรัพย์สินของผู้อื่น และมีโอกาสดึงดูดเงินก้อนใหญ่จากการลงทุนในอดีต ความรัก คนโสด ดาวพุธ ดาวประจำตัว ย้ายเข้าเรือนความสัมพันธ์ ภพที่ 7 11 ธันวาคม และจันทร์ดับก็เกิดขึ้นที่นั่นเช่นกัน นี่คือการเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจนในเรื่องคู่ครอง คนโสดมีเกณฑ์สูงที่จะได้พบคนใหม่ ที่จุดประกายความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและจริงจัง มีโอกาสสูงในการสละโสดในปีนี้ ความรัก คนมีคู่ จันทร์เต็มดวงในราศีของท่าน 4 ธันวาคม อาจนำไปสู่การเปิดอกคุยกันครั้งสำคัญ ท่านจำเป็นต้องกำหนดขอบเขตที่ชัดเจน ครึ่งเดือนหลังเป็นช่วงเวลาแห่งการเชื่อมต่ออย่างลึกซึ้ง ทั้งทางอารมณ์และร่างกาย ความสัมพันธ์ผืนเผินจะอยู่รอดได้ยาก แต่ความสัมพันธ์ที่แท้จริง จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างมหาศาล และมีเกณฑ์วางแผนแต่งงานหรือมีบุตร จุดเด่น ความชัดเจนทางความคิด ความสามารถในการเจรจาที่เฉียบแหลม และความสามารถในการจัดการวิกฤตการเงิน จุดด้อย ความวิตกกังวล การพูดตรงเกินไปจนทำร้ายจิตใจ และความเสี่ยงที่จะถูกชักจูงในเรื่องการเงินร่วม ข้อควรระวัง การสื่อสารที่ผิดพลาดในช่วงต้นเดือน Mercury Shadow โดยเฉพาะเรื่องสัญญาร่วมทุน อารมณ์ที่อ่อนไหวอย่างมากในช่วงจันทร์เต็มดวง 4 ธันวาคม และระวังปัญหาสุขภาพจากการทำงานหนัก คำแนะนำ จงใช้ความชัดเจนที่ได้มาจากจันทร์เต็มดวง เพื่อสะสางปัญหาที่ค้างคา โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์และการเงิน จงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงจากภายใน แล้วการเงินและความสัมพันธ์ภายนอกจะเปลี่ยนแปลงตาม หลักการทำบุญเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์ เช่นสร้างสะพาน บริจาคให้โรงพยาบาล เพื่อลดแรงประทะและเสริมการเชื่อมต่อที่ดีกับผู้อื่น สรุปภาพรวม เดือนธันวาคมคือการยกเครื่องครั้งใหญ่ ราศีเมถุนกำลังก้าวออกจากความสับสน เข้าสู่ความชัดเจนที่ลึกซึ้งในเรื่องความสัมพันธ์และการเงิน นี่คือการเปลี่ยนแปลงเพื่อการเติบโตอย่างแท้จริง